ให้อีกแนะนำแหม
อะไรมาไหลเลย
เอ้า
มันมันมีหยังใส่อีกบ่
ก็นี่เด้
ของผู้ใด
ของเธอแหม
แม่นบ่
ชาเย็น
นี่เด้ของเธอ
อืม
มันมีหยังใส่อีกบ่นี่
มันบอแล้ว
อืม
นี่ของหมอนอิง
ปรุงมาแล้วแม่
ขอบคุณค่ะ
มันเข้ม
หน่อยๆแล้วบ่มักกินเข้ม
เอ้า นั่น สั่งชามะนาวสองอันผัดได้ อั่น
อันนี้ของฉันใช่ไหม
ชาเย็นสองอัน
บัดได้กาแฟมา
บ่เป็นหยัง
อันนี้ของข่อยบ่
แม่กินกาแฟได้อยู่แม่นบ่ เพราะหนูสั่งชามะนาวให้แม่นำไง
ให้พ่อพ่อเอกเอาหยัง
นั่งอะไร
ก็นั่นแหละนั่นน่ะ สั่งมันผิดพลาดได้จั่งใดวะ
นี่เบิด
บ่เคยสั่ง อั่น ของเซเว่นผิดพลาดเลย
ไม่เคยพลาดนะของเซเว่นนะ
ของเซเว่นบ่เคยผิดพลาดเลย
แกสั่งในนี้เหรอ
อันนี้สั่งผัดกะเพราบ่ได้ผัดกะเพรา
ไอ้มึงสั่งในนี้บ่
แล้วก็สั่ง อั่น
สั่งในนี้บ่
สั่งอันนั้นสองอัน สั่งน้ำชามะนาวสองอัน ได้กาแฟมาแก้วใหญ่พร้อม
ไม่บอกนั่งดอกเพราะว่าถามแล้วว่าตอบจะสั่งในนี้บ่
อ๋อ
reorder เช็คดูอันเมื่อกี้สิ
ไม่ มันไม่มีดูแล้ว reorder แล้ว แต่ว่าจะสั่งใหม่ไง
มันเป็น e slip อยู่ไงดูในแอปเซเว่น
ดูแล้วมันไม่มี
อร่อยไหมเอง
พี่น้อง
บ่
มื้อนี้
แซ่บ
แม่หน่อยกินสปาเกตตี
ขมแห้ง
พี่ภูมิ
อันนั้นก็ขม
กินสปาเกตตี
อันนี้ก็เค็ม
อุ๋งอิ๋งกินสปาเกตตี
เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้แม่หน่อยปะ
นั่นบ่เอานมอันนั้นเอานมเปรี้ยวมาอยู่นี่
สุดยอด บ่ นมอันนั้นซื้ออยู่ นมเปรี้ยวเพิ่นก็อยาก แต่ว่าเพิ่นกินนมจืดให้ก่อน
ป้าสั่งมาขวดใหญ่เลยบ่
มัน มันแถมกันแม่ แถมหนึ่งแถมหนึ่งลูกก็เลยเอา
แถมหนึ่งแถมหนึ่งบ่ต้องซื้อเลยบ่
มันเป็นโปรโมชัน
อันอยู่ในนั้นก็กินบ่เบิด อุ๋งอิ๋งกินหยังบ่เคยเบิดเอาถิ้มหมกไว้อยู่ในรถน่ะ
บ่เคยเบิด แม่นสั่งมาอีกถ้วยหนึงนี่เราบ่กินแล้วเนี่ย
มันสิหมดมื้อนี้ล่ะแม่มันสิหมดมื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะสิหมด หมดบ่ลูก
บ่บ่เบิดนี่สิอิ่มแล้วนี่
เออ กินเป็นตาแซ่บอยู่เว้ย คืออาภพว่า
อืม
อาภพบอกว่าอาภพกินอิหยังก็แซ่บ เพิ่นเห็นอาภพกิน
เขียนหน้าปก
เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิกินแซ่บคืออาภพ
พบเรากินหยังก็เป็นตาแซ
เพิ่นก็เลยอยาก่กินสปาเกตตี
บ บ่เคยเห็นเราบ่แซ่บหยังจักเทื่อเคยเห็นอยู่
ใครบ่เป็นฝรั่งซะ
ผู้ใดสิกินนี่กาแฟเสด็จในน้ำร้อนก็มีนี่
ปลานี่เสียบอยู่ หอมดีอยู่
ปลาซาบะย่างมันหอมตั่วพ่อ
อืมเอา
เสียบอยู่คือปลาทูน่ะ
เอาป่นปลาทูนะมีบ่
แม่แซ่บบ่
ก้อยจุ
พ่ออยากกินซอยจุ
เซเว่นบ่มี
มีซาซิมิอีกแล้ว
ขอหน่อย
เอาอิ่มแล้ว
แม่แซ่บบ่แซ่บบ่
สปาเกตตี้
เธอสิเอาปลาย่างซาบะอีกแม่นบ่ ของแม่น้อยเอาอีกกล่องหนึ่งหรือสองกล่อง ข้าวย่างปลาซาบะ
อืม
เอาผัดกะเพรามาแหน่นะมันบ่แล้ว
เออผัดกะเพรามันบ่แล้วเนาะ
กินหยังก็บ่คือผัดกะเพรา
ผัดกะเพรานำมันบ่แล้ว ข้าวย่างปลาซาบะให้ฉันนำ
เอาเอาปลาซาบะแล้วก็เอาข้าวอันนั้นน่ะข้าวอันที่มันเป็นสีม่วงๆข้าวหยัง
ข้าว
ที่มันเป็นกล่อง
ไรซ์เบอร์รี่
อืม
เอาของฉันคือของเธอ
ของฉันอันนี้
เอาฉันกินข้าวลาบหมูกับหมูย่าง อ่ะ เรียบร้อย จัดการเลยที่เหลือ
ซิมเบิ่ง
ของ
ไม่เสียงบ่สุก
คิดเป็น
มันจะท้องอืดไปใหม่
กินแค่ ไปโทรมาอีกละ
อืมก็ขมขม
บ่แซ่บ
เพิ่นสั่งกาแฟบ่
บ่
ไผสั่งกาแฟ
ได้
ก็ยังว่า อั่น หนูสั่งอันนั้นแม่
ครับถึง
สั่งชามะนาวให้แม่
ถึงสักพักแล้วครับ
มันละได้อันนั้นมา
ถึงประมาณ
มันหยิบของบ้านอื่นให้เราผิดหรือใดวะ
เก้าโมงครับ
เอาชาบักนาวมาใหม่แหน่
ครับ ถึงแต่เก้าโมงครับ ครับก็แอดแอดมินปุ๊บปั๊บครับซอยอยู่หน่อยหนึ่งครับ ครับ ช่วงหนึ่งครับ ผมครับสองช่วงปุ๊บปั๊บครับช่วงหนึ่งครับ ครับครับ
อืม
ครับครับ
โอเครู้เรื่อง
ครับครับ
พี่น้อง พี่หน่อยบ่อิ่ม แม่หน่อยบ่อิ่ม กินหมดแล้วเดะ
บ่สวงกับแนวกินวะ
บ่ส่วงกับแนวกิน สวอย บ่ส่วงกับแนวกินเทิงพ่อเทิงแม่
อาภพว่าแซ่บแซ่บ
อืม
เชื่ออาภพ
แม่นเห็นอภพกินเป็นตาแซ่บแฮงแต่มันกินเองมันเป็นแนวกิน
เออก็เลยอยากกินสปาเกตตีนำอาภพ
สู้ปลาอันนี้บ่ได้ปลาเมื่อกี้
สั่งมาแล้วเป็นจั่งใดแม่
ปลาอันนี้แซ่บนัว
หนูมากินปลา
พรุ่งนี้บางพลีสมุทรปราการนะ
ย่างปลาซาบะ
<laughs> นะ ว่าผิด
บ่ เราเว้าวันที่ผิดซื่อซื่อพ่อ แต่สถาน
บ่
พี่หน่อยวันนี้
ที่เราเว้าถูกอยู่
กินนะขอบคุณค่ะ
เรา เราเว้าสถานที่ถูก แต่ว่าวันที่น่ะเราผิด
สวัสดีพี่ไดมอนน้ำจ่าฝ่ามาพี่ไดมอนตามมาตามมาเร็วๆ
ไปใส่วันที่ยี่สิบแปด ไปใส่ก็บินนำกันกับบางพลีนำกันหั้นนะ
ลามากรุงเทพไปได
อีหล่าไลฟ์สดอยู่พี่น้อง เพิ่นชาร์จแบตมาเต็มแล้วเดะ เพิ่นก็ ตั่วบัดนี้
จตุกุแสน นอนแหมนอนแหมว่าซั่นพี่ไดมอนว่าแม่
นอนจั่งใดน้องไดมอนด์ขึ้นรถมาก็เช้าปานนี้หาแต่ตื่น
ฮัตแต่ตื่นจ้ะ
พ่อเอกก็ท่าข้าวอีกจ้ะพี่น้อง
หลาก็นอน
อัน
สั่ง
แล้วไป
นี้มันคือหยัง
ปลาซาบะไปอีก
ตื่นมาก็
ซีเรียลจ้ะแม่ ใส่กินกับนมมื้อนี้ นมจืดเนาะหั้นนี่
อันขนม อันนี้ว่าไปใส่นมเราใส่นมเปรี้ยวได้บ่
นี่เอา กินใส่ถ้วย ไม่ต้องกินกับอันนี้ลูก
บ่แม่นกินใส่ปากบ่
กินทุกวันยิ่งดี อันซีเรียลกับอันนี้ มันจะทำให้สูง
ฮะ
เคยกินจัก
ทำให้
กินใส่ถ้วยบ่แม่นกินใส่ปากบ่
เทื่อ
แม่นกินใส่ปากจ้ะแม่ กินใส่ถ้วยได้นำจ้ะ
อืม
ถ้าเรากรอบกินจั่งซี้มันสิเป็นแบบว่า
อยากลองกินสปาเกตตีเบิ่งจ้ะมื้อนี้
คือขนม มันสิเหี่ย
มันสิเป็นจั่งใดมันจืดบ่
มันจืดแต่ว่ามันจะมีรสชาติของอันนี้ไงแม่
บางพี่วันที่เท่าใดพ่อ
บางที่กับมืออื่นติ
ของกินของสำไอ้
วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดมันบ่
ข้าวหอมกลิ่นอิหยังนะ
มื้ออื่นวันที่ยี่สิบแปด
แม่หน่อย
ใส่กินกับนมจืด
ขายุบไปน้อ ขายุบแล้วบ่
ยุบจั่งใดเหยียบเหยียบเบรกหมดคืนสิยุบจั่งใดพี่น้อง
ขายุบแล้วจ้ะ
บางพลีมื้ออื่นวันที่ยี่สิบแปด
มื้อออดิชันตลกบ่น้อสิไปออ
แม่นจ้ะ
มื้ออื่นบางพลีต่อจากบางพลีก็คือ
ดิชันแล้วบ่จ้ะ
กบิน
ไปไป กบินทร์บุรีปราจีน
เราใส่วันที่ผิดจั่งว่า เราเว้าสถานที่ถูกแล้ว
พอลงลงในคลิปนั้นผิดเดี๋ยวเพิ่น
มีหนึ่ง
จ้ะ
เพิ่นเพิ่นว่า
เขา ค่ะฝากผลงานเพลงหนึ่งเขาให้พ่อแหน่ จะปล่อยวันที่ยี่สิบแปดค่ะ มื้ออื่น เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ช่วยแชร์ช่วยดันแหน่เด้อจ้าเด้อ
ขายบัตรแหมลูก
ขายนะ
เปิด เปิดตัวผู้ใดเกาะ
อ่า อย่าลืมค่ะ ขายบัตรขายบัตรจ้า
เปิดตัวพี่
ฮอดมื้อใดฮอดมื้อใด
ฮอดวันที่สอง
วันที่ วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
หนึ่งสอง
มีฮอดสามสิบเอ็ดบ่ สามสิบเอ็ดนี่บ่เดี๋ยวนี้
บ่มีสามสิบเอ็ดเดะลูกเดือนนี้
สามสิบที่หนึ่งที่สองค่ะสี่มื้อเท่านั้นบ่
ห้ามื้อแล้วลูกนับดีดี
ห้ามื้อ บัตรจักบาท
สามร้อยเช้า
บัตรราคาสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ เราจะเปิดตัวนางเอกใหม่นะก็คือพี่ออมแอมเพชรบ้านแพงแล้วก็ศิลปินรับเชิญพี่กีตาร์
ศึกวันดวลเพลง
ศึกวันดวงเพลงแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง
ดวนดวน ดวน
ดวนดวนเพลงแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งคนสวยเพชรบ้านแพงค่ะ
นี่น้องอุ๋งอิ๋งคนสวยเพชรบ้านแพง
ฉายานี่เนาะ แม่ใส่หัว
ถูกใจเพิ่นถูกใจเพิ่นเบิ่งหน้าแม่บัดนี้
เบิ่งจะตาตูบตาปูไปเลยพี่น้อง พี่ออมแอมมา พี่ออมแอมคนงามเลยพี่น้อง
ไปแล้วค่ะพี่น้อง โอนเงินเข้า
งามที่สุดเลยค่ะ
แล้วส่งสลิปเข้าที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเนาะค่ะ
นางเอกใหม่เรา
เมื่อกี้อีหล่าขายบัตรไปแล้ว
แล้วก็ เวลาพี่มอน
ขอบคุณหลายหลายค่ะ
พี่มอนอิงว่าซั่น